ป้ายตรงนั้นน่ะอย่ามัวแต่
อ้าว
โผล่อยู่ได้
โอ้
ลูกเรียกแล้วเว้ย
โอ้โห โอ้
อืมจระเข้ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
เรามาดูกัน อุ้ย
เอ้ย ซ่อมป้ายเลย
นี่ตัวอะไรเนี่ย
คริสต์มาสคริสต์มาส
ไอ้นี่ไง
โพนี่
ม้าโพนี่
ยูนิคอร์นป่ะ
เออใช่ เขาเรียกว่า
มาแล้วนะโหมีไฟด้วย
โหป้ายห้อยมาเลย อูดเวล
ใช่คนไฟปะอ๋ออันนี้มัน ใช่คนไฟแบบเดินหายไปแล้ว เปิดลง
อุ้ยนี่ไง
เปิดเพลง Jingle Bell ได้ป่าวะ
เปิด
Jingle Bell
คริสต์มาสค่ะลูกค้าโอ้โห ลูกค้าถามกันแบบ ทุกวันเลย
เออ
เปิดให้ซะเลยมา
มาแล้วมาแล้วบอกเลยปีนี้ของน้อยนะคะ
ปีนี้ของน้อยแล้วก็ หายาก
อืม
แล้วก็ ราคา
ไม่รู้จะไปยังไง
ราคา
อุ้ยตัวนี้มันทอนี่นา
ราคาแบบว่า
งานทอ น่าจะแรงนะพี่ ใครซื้อได้รีบซื้อนะคะ เนี่ย เดี๋ยวรีดให้ดูนะ เปิดเตาเลยเธอ
มันติดของน้องน้อยมาแล้วคือมันน่า
น่ารักนะอะไรเปิดเตาเลย
มันน่า รักอะ มันน่ารักจังเลยอะจริงๆเลยอะ
รีด
เฮ้ยน่ารัก
จุ้งจิง
โอ้ย ลายสวยจังเลยค่ะ
สวยจังเลย
ตัวนี้ตัวอะไรไม่เป็นไร
อุ้ยมันน่ารักเธอ
มันจุกปุกจิกปิก
มันเป็นคอเต่าอ่ะ
อื้อหือ
คอปีน
อืม
มันเป็นเด
เฮ้ยเธอ
ท
เอช แอนด์ เอ็ม นี้คือแพงมากนะ
อันนี้ เอช แอนด์ เอ็ม เหรอ โอ้โห
ใช่
ทุกคน เอช แอนด์ เอ็ม อย่าลืม ยกกระสอบไปต้องซักต้องรีดนะจ๊ะ
สวยจัดตัวนี้
หลุดอีกแล้ว
ตัวนี้สวยจัด อุ้ยพี
แขนจำน่ารักมากเลยอ่ะ
่ คือตัวนี้แบบแรเลยนะแบบไม่ค่อยหูหายากนะพี่
ไม่เจอเลยเนาะ
โอ้
น่ารัก
มาใส่หุ่น
ใส่เครื่องเครื่องเนาะ ใส่เครื่องเครื่องใส่ไปต่างประเทศใส่เดินทางคือแบบแพงดูแพงเลย
เออ อะไรเอาเออพี่เมย์เอาหุ่นมาใส่เอาเสื้อขาวเอาไป
ไซส์ เอส เหรอ
นี่เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะตัวนี้ ใส่หุ่นเลยพี่เจนเดี๋ยวรีดก่อนรีดแล้วใส่หุ่นให้ลูกค้าดู
ไหนอันนี้แบบปักปัก
เอช แอนด์ เอ็ม ตัวนี้ใส่เป็น oversize เลยจ้า
ตัวนี้น่ารักมาก
โอ้โหน้องหมี
แขนล้ำอย่างนี้เหรอ
เออเป็นหนักกักกักเลย
โอ้ย น่ารัก
<laughs> มุก
อ่ะ
อะไรไปต่อจิ๊กซอว์ให้เธอละ
เออ
น้องหมีอันนี้น้องรวยครับ
อืมรวย
โอ้โหหนักมากเลยพี่
เจ็ดกิโลตัวละ
อย่างน่ารัก
เจ็ดกิโลอ่ะอุ้ยน้ำหนักลงหนึ่งกิโลนะลูกชาย
เจ็ดเจ็ดเจ็ดเท่าไหร่ไม่รู้เลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอาครับไม่เอาครับ
รวย
อุ้ยเดรสค่ะน่ารักมากเดรส
ดูน้องหมี
โอ้ย
พี่น้องหมีน่ารัก
งานทองงาน
อะไรงานทอเธอไปโชว์ใกล้ๆดิ
โอ้โหเดี๋ยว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 
เนี่ยคืองานที่เขาทำราคา
โอ้โหงาน โอ้สวยตัวนี้
สวยจังเลยครับน้องหมีสวยๆเลยพี่
พี่ปีนี้ของน้อยนะใครเล็งไว้รีบเอานะจ๊ะ
อุ๊ย เธอขึ้นไปเลยทีเดียว อันนี้ก็ทอไป อุ๊ยกักโอ้โหกักทอ อือมุกไม่ต้องนั่งเลย สี่ห้าตัวติด
ไม่คือมันมันสวยมากเลยพี่ตัวเนี้ยมันแรมากเลยนะ
อันนี้เดี๋ยวขึ้นหุ่นรีด อันนี้ก็ทอเป็นกักทอ
เนี่ยพวกงานงานทองานถักงานแบบ ทำอัพราคาได้ตัวนี้เป็นคลุมนะ ต้องเอาขึ้น
อันเนี้ยกักแล้วเป็นทออ่ะพี่ เห็นไหม ให้ดูใกล้ๆห้าพันห้าค่ะคุณพี่ ห้าพันห้าค่ะ รีบซื้อนะทุกคน
พี่ปีที่แล้วหกพันห้านะ
ใช่
ปีที่แล้วราคา
ราคาหกมากเลย
หกพันห้าแล้วนะ คือมันจะไปไปราคาสูงช่วงใกล้
จริง
ช่วงใกล้ถึง
อันนี้คือทอปะเธอ
ใกล้ถึงเทศกาล
อันนี้ใช่ทอปะ
ไม่ไม่ มันจะมีถักมีทอนะพี่
เป็นกัก มีทั้งถักมีทั้งทอคุณพี่เอ้ยใครรับรีวิวส่งฟรีไปเลย
พี่รู้ป่าวว่าบางตัวเขาขายกันได้แบบเป็นพันเลยอ่ะงานงานแบบ
แบบมี story อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนขายเก่งๆอ่ะ
มีเออเนี่ยงานถัก โอ้
Made in ฮ่องกง
งาน ทอ
Made in ฮ่องกงเนี่ยสวยตัวเนี้ย
โอ้โหตัวเนี้ยมีเรื่องราวอามุกโชว์สิมีเรื่องราวยังไง
เป็นแบบ อืม
ใส่ยากรถใส่
รีดเออรีดตัวที่ใส่หุ่นอะไร
อืมสวยว่ะ
น่าสวยจริง อืม
นี่เราเรียกแล้วเนี่ยโอ้โหอันนี้ก็ทอนี่เธอ
คือแบบ เนี่ย
ถักทอเลยเนี่ย
ถักพอเต็มผืนหลับเต็มตื่น
อะ
ชุดเครื่องนอน ไม่ใช่
คือมันจะมีตัวที่อัพราคาได้
อุ๊ย
อะไรอ่ะ
อ่ะลูกค้า
ติดน้องมา เนาะ
มันจะมีตัวอัพราคาได้
น่ารักเลย ติดของ
พี่แต่ถ้า
พี่
น้อง
ติดติดติดของเด็กมาก็อย่า
พี่
อันนี้ของน้องหมา
น้อง
ใช่
ใส่ให้มารวยหน่อยดิพี่เจนมาอะไรก็ได้
ใช่ มารวยมารวยพี่เจ
ใส่ใส่พี่เจนใส่มารวยเร็ว เอฟ ซี มารวยเยอะ
ใส่มาให้ลูกค้าดู
เฮ้ยมันติดมาน่ารักมาก
ใครรับรีวิวได้ทุกตัวนะ พี่ถ้ามันมีของเด็กติดมาก็อย่าไปซีเรียสนะเพราะมัน
ของเด็กแพงมาก
เออพี่
ของเด็กปีที่แล้วไปแปดพันอะ
ของเด็กแบบแปดพันเก้าพันไปแล้ว
อะไรอะไรช่วยพี่เจนหน่อย
คริสต์มาสคอลเลกชัน
มันติดมาบ้างอ่ะพี่
โอ้โหน่ารักอะ
เล็กๆน้อยๆอย่าไปซีเรียสก็ไปขาย
คริสต์มาส
ขายของเด็ก
คอลเลกชัน
ขายเป็นของเด็กไป
ของลูกแม่ลูก ให้ไปให้อะไรช่วยป่ะ
น่ารักจัดเลยพี่
เฮ้ยไอ้รวยน่ารัก รวยใช่ไหมของลูกเร็ว พี่ดูดิ อย่าลืมเอาไปซักรีดกันนะจ๊ะโอ้โห
โอ้ยใครซื้อกระสอบนี้พี่
หล่อของแม
แถมมารวยเลยครับ
เดินไม่ได้เดินไม่เป็นเลย
ตัวนี้มีคอเป็นแบบแม่เสือด้วยน่ารักมากค่ะ
เอามาอย่างนี้เลย นี่ตัวที่แถมคุณพี
นี่ มานี่
่
พี่ตายแล้วสวัสดีค่ะพี่พี่
แข็งแข็งเลยพี่
ไม่เป็นไรก่อน
อร่อย
เดินไม่เป็น
โชว์ตัวก่อน
อร่อยเชิญตัวก่อนลูก
นี่ไงลูกโอ้ย มันมีชุดน้องมารวยแถมมาด้วยหนึ่งตัว
พี่มีแถมมาหนึ่งตัวน่ารักมากๆเลยอ่ะ
เฮ้ยรวยเป็นไรอ่ะมันโดนสตาร์ป่ะ
ไอ้รวยแข็งเลยอ่ะดูดิ พี่ใครเอฟลูกนี้เนี่ยแถมน้องมารวยไปเลย พี่เขาบอกเออตอนแรกก็จะเอฟอยู่หรอก
เฮ้ยมันก็เดินได้นะเดินเป็นอยู่นะ
มันเดินตลกอ่ะ
มันมันรู้สึกเหมือนมีเออ
มันไม่เคยใส่
แต่ออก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 
เอฟเสื้อมารวย
เออติดมาเฉยเลยอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะแพงนะพี่
ไม่เคยเห็นเลยขายมากี่ปีไม่เคยเห็นเลย
แพงนะ
อ่ะถอดคืนถอดคืน
ผ้ายังห้อยอยู่เลย
เดี๋ยวค่อยถ่ายมันจับมันถ่ายคลิป เมื่อผมช่วยแม่รีวิวกระสอบผ้า
ฉันว่าป้ายแบบเนี้ยมันต้องแพงแน่เลย
ดูดิ สีขาวน่ารักมาก
ป้ายเนี่ย ป้ายแบบคริสต์มาส
อืม
มีทั้งแบบซิปแบบสวมเลยคุณพี่ อุ้ยอันนี้คือแบบกิจการงานทออีกแล้วเธอ
โอ้เหมือนเป็นแบบ ฮ่องกง
อย่าลืมเอาไปซักนะทุกคน มันจะได้เห็นทรงแล้วก็เพิ่มมูลค่านะพี่ๆ
เนี่ยตัวเนี้ยน่ารักมากเลย Made in ฮ่องกง
รีบซื้อนะ
พี่หมดหมดแน่ปีเนี้ยแบบของมันน้อย
โอ้ยหนูใส่ซิปไม่เป็น
หมดเร็วแน่นอนเพราะของน้อย
ใช่ค่ะ ไม่ค่อยมีใครมีของขายกันนะ รีบสั่งได้เลย เราขายก่อนเราก็มีลูกค้าก่อนพี่ง่ายๆเลย
โอ้ต้องใส่
เนี่ย เป็นงานทอ
ต้องใส่ถ่าน ตัวนี้มันมีไฟ
รีวิวส่งฟรีนะจ๊ะ
ตัวนี้มีไฟต้อง
โอ้โห
มีไฟต้องไปใส่ถ่านเอา
โอ้โห ดูดิ รูรามาฮาวมากเลย
บางตัวทำราคาได้สูงนะ
อุ้ยสนุปปี้
อืม
เธอละป้ายคอสนุปปี้เลยอ่ะพี่
ป้ายสนุก
อืม
ดูดิกักน่ารักมากเลย
เนี่ยเอาไปซักรีดขายได้สบายเลย สนุปปี้นะคะ
คุมตัวนี้แพงมาก Holiday
Made in ฮ่องกงจริง
โหโคตรน่ารักเลยอ่ะ
อันนี้เป็นงานทอถักทอเนี่ยพี่
โคตรน่ารักเลย หัวหัวพี่จุกจุก
บางคนขายหัวก็กำไรแล้วว่ามันจับราคาได้อ่ะ
อืม
พวกคริสต์มาสน่ะ ส
กัก
โอ้
นุปปี้
นี่คือน่า
ยน่ารักว่ะ
นี่ก็น่ารัก
รักมากเลยว่ะ
ตัวนี้น่ารักอ่ะ
อุ้ยลูกกอล์ฟฮาโลวีนนี่
กักตัวนี้ก็น่ารักดูดิ
โอ้ยไปใส่คนละตัว
แต่ที่
เอาเร็วๆใครเอาสีอะไร
เจที่ใส่อยู่ก็ที่ใส่อยู่ก็
เอาสีส้มก็ได้วะมุก
หนัก
อ่ะ มุกสีแดงไป
อืม
พี่เคยเห็นเขาไลฟ์สดกันป่ะตัวละร้อยร้อยกว่าเลยนะ
เฮ้ยน่ารักว่ะ
ธรรมดาไม่เกี่ยวกับเอ่อ งานแลนะ งานแลเขาก็บวกกันแบบโหสี่ห้าร้อยบางบางเพจขายได้เป็นพัน
เคยเห็นน่ะ
สี่ห้าพันอ่ะตอนนั้นประมูลอ่ะ ประมูลกัน
ตัวเธอของเธอเนี่ยน่ารัก
ดุเดือดมากเลย โอ้ยสีแดงน่ารักมากเลยอ่ะ
ประมูลกันทีสี่ห้าพันนะงานทอ
พี่
แต่มันก็แล้วแต่เอ้าใครรับน่ะพี่ด้าเหรอ
ใครอ่ะ พี่ด้ารับ
ถามจริงพี่ด้าปะพี่ด้าปะ
พี่ด้า
ด้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่ด้า
พี่ด้า ที่บ้านมีไหม
ขายก่อนรวยก่อน
พี่ด้า ที่บ้านมีไหม
พี่ด้าที่บ้านมีแมวเปล่า
ป้ายห้อยอยู่เลยอ่ะ พี่ด้า
เลี้ยงแมวไหม
น้องหมา น้องแมวตัวเล็กๆมีไหมพี่ด้า อู้ฮาโลวีน ฮาโลวีนแล้วเหมือนเป็นถักๆอ่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
เนี่ยกั๊กคือจะบอกว่ากั๊กอะ
กักน่ารัก
กั๊กสวยทุกตัวเลยพี่เอาจริง
คนถามหาแต่กัก
อืมกั๊กคือแบบวินวินเทจมากเลยอะ
เธอ
ราคาแบบดีแน่นอนกั๊กอะ กักฉัน กักตัวนี้น่ารักมากพี่ อืม
อะไรอ่ะเฮ้ยพี่ด้า
ชุด ชุดน่ารักมากเลยกรุกราย
มีหลานไหมพี่ด้า ชุดแบบเต้นไปโรงเรียนน่ะ
อืมพี่ตัวนี้สวยมากเลยอ่ะผู้ดีมากเลยอ่ะเป็นคอปีนอ่ะ
เรียบหรูดูดีเนาะ เด่นแน่นอนจ้า
สวยเลยอ่ะผู้ดีมากเลย
เอาไปซักเอาไปรีดอุ้ย ฟังเด้อ
อุ้ยตัวนี้น่ารักเธอ
น่ารักเนาะแล้วเป็นแขนอย่างเงี้ย
อุ้ย เออใส่แบบไปเดินทางไปต่างประเทศสวยมากเลย กัก
ฮาโลวีนกั๊กคือน่ารักมาก
กักสวยทุกตัวเลยพี่
ที่ปีที่แล้วมีคนมาถามกั๊กล้วนอ่ะเนาะแต่เราไม่มี
หากันแต่กัก กักเอาไว้ทำคลิปเถอะ
เสื้อคนแบบอ่านี่ไง แยกไปหมดแล้วใช่
ใครที่เล็งไว้รีบหน่อยนะพี่ปีนี้ของน้อยจริง
เนี่ยแบบนี้น่ารัก
เออดูดิ โพนี่หรอม้าโพนี่หรอ คน ไซส์แบบทุกไซส์เลยมีเล็กอุ้ยเธอมาแล้ว มาแล้ว
ๆโอ้โหงานทอ
มาแล้วเธอไปโชว์ดิ
ทอ ทอเต็มผืนหลับเต็มตื่น
หลับเต็มตื่นเลยพี่เอ้ย
ทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต
โต โต
ทอเต็มผืนเลยพี่ตัวนี้ ผ้าทออุ้ยเอาเอาเอาหมา
แบ็คแมทเตอร์
เอา เอาเอาทำคลิป
แบ็ค
น่ารักลายน้องหมา ทำคลิปทำคลิป
ไว้ทำรีวิวหัวผ้า
อุ้ย
ขนาดยังไม่ได้ซักรีดนะคุณพี่ถ้าซักรีดแล้วมันจะยิ่งใหม่นะ เฮ้ย พี่ด้ามีหลานเปล่าอ่ะร้อยสิบไซส์ไอมอนเลยน่ารักมาก
เนี่ยโครง อืม
ม่อนใส่ไซส์เดียวกับมิลินเลยเหรอ
แล้วเป็นทออ่ะพี่
ฮะม่อนใส่ไซส์เดียวกับมิลินเลยเหรอมิลินเพิ่งขยับไปร้อยยี่เอง
อะไร
ร้อย
โอ้ย
ร้อยสิบร้อย
สิบ
เธอ
ยี่
ไอมอนร้อยสิบมานานแล้วป่าวะ
เธอเธอไม่ดูตัวนางเลยดูดิ
เฮ้ย
แดงแดงน่ารักมากเลยค่ะ
พี่ด้าคือตัวนี้เป็นของเด็ก
มันมีติดของเด็กมานิดหน่อย
ของเด็กแล้วเป็นทอน่ารักมากๆเลยอ่ะ ของเด็กกระสอบคือแพงมากนะคะพี่
อุ้ยตัวนี้น่ารักโอ้ยคริสต์มาสก็จะเป็นรูปสีแดง
แต่ดูโดนใส่เสื้อไปไม่ใกล้เลย
แดง มาพิมพ์อะไรมาด้วย
ประมาณกี่ตัวครับ
สี่สิบห้ากิโลหนึ่งร้อยตัวบวกลบคุณพี่ ตัวนี้น่ารักเธอ
เธอตัวนี้เกามากอ่ะมุก
อืม
เอาโชว์ไหม
นั่นแหละเอาดีเอาเอา
ตัวนี้เกาหลีเกาใจมาก
มีรองบาร์ด้วยว่ะพี่
โอ้โห ป้ายยังอยู่จ้ะ ยังบ่ได้ใส่เลย ใครจะซื้อรีบซื้อนะคะพี่
ก่อนที่ราคาจะ
ขึ้นนะ
ดีดดีดงดงดี
ดาดีดง
ดีดงดงดง
ดีดง ดีดง ใหม่มากสวยพี่พยง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณพี่เนี่ยเกาหลีเกาใจสุดๆ แล้วถ้ายิ่งเอาไปซักเอาไปรีดนะ บอกเลยว่าจะยิ่งใหม่กว่านี้นะคะ
แจ่มเลยอะ
แจ่มว้าว
ยิ่งแจ่มเลยอะ
ชอบตัวไหนทักนะคะ เออ ใครชอบตัวไหนทักหาพี่ด้าเลย
อุ้ยเป็นไงล่ะ
พี่ด้าบอกว่า
พี่ด้ามันมีของเด็กนะ
ขายค่ะไม่มีหลานไม่มีแมว
อุ้ยเธอ
ฮะ
เธอซื้อให้ลูกชายเธอไง
โอ้ยไอ้รวยมันใส่แล้วเดินไม่เป็น
แข็งปักเลย
ตัวมันแข็งอย่างนี้เลย
ไม่ใกล้เลย
รวยกลัว
พี่ด้า
เห็นไหมล่ะ
เมื่อกี้
ดูดิ
อุ้ยฮาโลวีน
ปังๆเลยอะแบบ
พี่ด้าเดทเด็กเมื่อกี้น่ารักมากๆเลย จริงๆของจริงคือสวย พี่ด้าได้ไปนะ ซักรีดแขวน รับรองไปก่อนเลยตัวแรก
ไม่พี่คืออย่างของพวกเนี้ย
โอ้โหเธอ
บางทีอ่ะเขาก็ซื้อให้ลูกให้หลานเขาไง
ใช
ของเด็กอ่ะมันไม่ได้แบบ
่
อืม
อุ้ย แล้วที่มีเป็นร้อยไร่อ่ะ ไม่เดิน
มันไม่ใช่ว่าขายไม่ได้ไงพี่ที่มันติดมาคือโอ้โหกระสอบเด็กเจ็ดพันห้าแปดพัน
แปดพัน
ปีนี้ไม่รู้เท่าไหร่เลยของเด็กอะแต่ปีที่แล้วอะอยู่แปดพันปีก่อนนู้นอยู่แปดห้าเอ้ยใช่เจ็ดห้า
ตาเหลือกเลย
เจ็ดห้าแล้วปีก่อน
ฮาโลวีนน่ารักมากค่ะ
ของเด็กแพงกว่าของของผู้ใหญ่นะพี่นะ
จริงๆ เรื่องจริง แล้วหาแบบ
แล้วมัน เออหายาก
ยากมาก
ยากกว่าของผู้ใหญ่อีกของเด็กอะ
อืม เธอตัวนี้น่ารัก
เออเนี่ยพี่งานวินเทจก็มีนะงานวินเทจติดมาตัวนี้สวยชอบมากเลยคือแบบ
เกาหลีเกาใจ ดูผู้ดีเนาะ
ถ้าฉันไปต่างประเทศ
จ้า
ฉันก็จะใส่ขึ้นเครื่องอยู่นะแต่ไม่ได้ไปหรอกพี่
จักรแลเปียกอยู่เมืองไทยเนี่ยแหละพี่
<laughs>
กระสอบเท่าไหร่ ห้าพันห้า คุณพี่รีบซื้อนะ
รีบซื้อนะปีที่แล้วหกห้านะพี่ปีที่แล้วอ่ะช่วงเทศกาลอ่ะมันขึ้นสูงสุดอยู่ที่หกห้าใช่ใช่
หกห้าแล้วไม่มีของด้วยเนาะ เนี่ย อย่าลืมนะคะ เวลาเอาไปกระสอบคริสต์มาสอ่ะ มันจะมีแบบฮาโลวีนรวมด้วย พี่ดูสไตล์เลยเราให้ดูทั้งกระสอบนะคะ ไปคัดไปแยกหัวผ้าทำราคาเอา ลายสวยๆทรงสวยดีไซน์สวยแปลก
เอชแอนด์เอ็มอันนี้สวยมากเลยอะ
อื
แปลกตาอะไรอย่าง
เอชแอนด์เอ็ม
มอืม
เงี้ย พี่ๆทำเป็นหัวผ้าได้เลย
งานถักงานทองงานแบบ
ใช่อูเอช แอนด์ เอ็ม ตัวนี้เนี่ย
งานแบรนด์เนาะอืมสีสวยว่ะ
อุ้ยดูดิ
อืม
สีฟ้าพาสเทลมากเธอตัวนี้ เอชแอนด์เอ็ม
นี่ดูดิโอ้โหแดงแบบ
แล้วถ้ามันมีเนี่ยมันแบบมีเศษขุยผ้าติดอ่ะ
โอ้โห
เอาที่อะพี่ลูกกิ้งอ่ะ รูดรูดรูดเลย
โอ้โหสวยว่ะ
ตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ สวยมาก
อืมหัวใจพี่หัวใจน่ารักมากดูดิ ไปหัวใจ อุ้ยน่ารัก โอ้ยนี่สวย
เอาขึ้นเลย
เออมันจะสวยเวลามัน เป็นสเวตเตอร์คริสต์มาสไง
กัก กัก อุ้ยนี่มาอีกแล้วเธอตัวนี้
อืม
Route หกสิบหก เห็นไหม
อืม
เอาขึ้นปะ
ดูดิ
ลายไหนยังไม่มีก็ขึ้นเลย
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะน้องหมา
อุ้ยพี่ด้ามีหมวกติดมาด้วย
น้องหมา
สีน่ารักเลยื
อ ม
ชุด
พี่
อืม เออดีว่ะ
โอ้โห
เออดีว่ะ
ใหญ่จังเลยอ่ะ
เออดีว่ะ นี่ตุ้มเม้งพี่อันนี้มีตุ้มเม้งด้วยเห็นไหม
อหย่างอะ
อะไรวะคือตุ้มเหม็ง
เนี่ยตุ้มเม้ง นี่ไงตุ้มเม้ง เนี่ย ตุ้มเม้ง
อะไรอะ คุณตั้งชื่อให้เหรอ
อุ้ยฉันชอบสีนี้อ่ะ
สวย เออสีน่ารักมากเลย
สีน่ารักมากอ่ะ โอ้โห จุ้งเม้งเหรอ
เยอะอยู่นี่ ตุ้มเม้งตุ้มเม้ง ถ้าพี่แบบเอาไปซักนะมันจะฟูนะเนี่ย
โอ้โห ลายนี้วินเทจมากเลยอ่ะ
ร้อนแล้วอะ
มันกัก
ร้อนแล้วอะ
กักฉันมีเยอะอย่างวะ
นี่ตัวนี้น่ารัก
เอาไปก่อนละกันกักมันน่ารักจริงพี่กักอะ
อืม
ใช่
คนหากั๊กเยอะนะ ใครไลฟ์สดอะเนาะ สบายเลยอะพี่
เนี่ยแป๊บเดียวใส่
พี่ได้แบบ เออ พวกมึงถอดคืนกูด้วยนะ
อย่าลืมถอดด้วยนะ อย่าลืมถอดกันด้วยนะ
โอ้โห มันเป็นป้ายฮอลโลวีน holiday ด้วย
อืม
ฮอลลี
อันนี้ทำสิ
อืม
ดูดิ
อื้อหือน่ารักอ่ะ
แบบสวยๆเลยนะ
สวยสวยเลยเหรอ อันนี้ก็เป็นถักเป็นทอนะเนี่ย
สวสว แพทเธอติดกระดุม
ใช่ไหม ใช่ไหมเธอ
เออเธอติดกระดุมแบบผิด อันเนี่ย อุ้ยแต่อันนี้สวยเธอ
ขึ้นสิ
ไปจ๋า
มันถักมันทออ่ะ
อืม
เฮ้ย ระวังลูก อันนี้เป็นแบบ
อือหือสี
กั๊กสีแจ่มไหม
สวย
อุ้ย ดูหุ่นข้างหลังดิ
หูยข้างหลัง เออ สวย
ก็ถึงบอ
สุด
มาก
กว่าตัวเนี้ย
ยอด
ใส่ขึ้นเครื่องไปต่างประเทศอ่ะโคตร
ตัวเนี้ยสวยมาก
โอ้โห
ปังอ่ะ
forever ตัวนี้ forever
เฮ้ยแต่ตัวกลางนี้สวยจริง
เฮ้ยพี่ด้าบอกว่าขายวะพี่ด้า
พี่ด้าขายเหรอ หนูกำลังมีแผนจะไปต่างประเทศพอดีเลย
เฮ้ยนั่นน่ะตัวกลางอ่ะเลิศ
เหมือนแม่ชมอ่ะเนาะสไตล์แม่ชมเลยเนาะ
เรา อืมใช่
เออ
เออแม่ชมเขาชอบแต่ง feel เนี้ย
ตัวที่ปากแดงอ่ะพี่ด้าตัวที่ปากแดงอ่ะ ขายเท่าไหร่ตัวที่ปากแดงอ่ะ
จริงขึ้นเครื่องไปต่างประเทศ
ไม่เวลา เวลาหนูขึ้นเครื่องหนูก็จะเดินอย่างเงี้ย
<laughs> จริงๆไปต่างประเทศเธอถ้าเธอมีแผนจะไปต่างประเทศอยู่แล้วนี่ จะบินไปดูงานพี่จะบินไป
โอ๊ย
ดูงานที่ต่างประเทศ
แล้วก็ต้องทำปากให้เหมือนในนี้ด้วยนะเวลาเดิน
แปลกเจอ
เอาป้ายมาให้ใส่
เออเนี่ยถ่ายตัวนั้นอะ
โอ้
ขึ้นมากเลยอะ
คลิปคลิปอยู่ไหนคลิป
จริงนะพี่
โหยรวยพอมันโดนใส่เสื้อผ้านะมันมันยกขาสูงเลยว่ะมุก
ปัง
อุ้ยดูมันทำดิ
อืม
มารวยเดี๋ยวแม่จะจัดการมารวย
ยกขาสูงใส่เราเลยว่ะ
ปังเกินไป
กักมาเยอะยัง
ไปดู พอรีดแล้วใส่หุ่นเท่านั้นละจ้าพี่จ๋า โอ้โหดูตัวนี้ดิ พี่ด้าขายเท่าไหร่ก่อนพี่ด้า น่ารักมาก ใครสนใจต้องรีบสั่งนะพี่พี่
เผื่อได้ขึ้นอีก
อืม สวยเนาะ
มันขึ้นมากเลยอ่ะ
ห้าพันห้าร้อย บาทรีบสั่งเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนมุกเอาเก้าอี้สีฟ้าออกให้หน่อย
เขียวเขียว
เออเดี๋ยวตาบอดสีแล้ว นี่สวยๆเลยป้ายซิมบ้านะคะแคปหน้าจอมาเลยทุกคน